สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ออย อันฟอลโล่ไอจีภรรยา เป็นคู่รักที่หลายคนต่างพากันจับตามองความสัมพันธ์กันอยู่ในตอนนี้ หลังจากที่หนุ่มออย ธนาได้อันฟอลโล่ไอจีภรรยาออย รวรีย์แถมหนุ่มออยยังออกมาโพสต์ข้อความเศร้าลงในอินสตาแกรมรัวๆ จนทำให้หลายคนสงสัยว่าคู่นี้มีปัญหากันอยู่หรือเปล่าล่าสุดทางด้านเพจเจ๊มอย108ยังได้ออกมาโพสต์ข้อความโยงว่าผัวเมียต้อง follow IG กันไหมขอเหตุผลที่อยู่ๆผัวเมียอันฟอลโล่กันจะได้เข้าใจว่าเรื่องนี้มันปกติและคู่ของพระเอกติดกับเมียน่าจะยังรักกันดีแค่อันฟอลโล่งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างพากันคอมเมนต์วิเคราะห์เดาสาเหตุกันเพียบว่าปกติไหมนี่บล็อกผัวไปแล้วอีกท่านบอกว่าไม่แปลกตรงนี้อีกท่านบอกว่าไม่แปลกตรงนี้บล็อกหมดค่ะอีกท่านบอกว่าไม่แปลกขนาดที่บ้านยังบล็อกผัวทุกช่องทางฮ่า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 อีกท่านบอกว่าผัวไม่ใช่เพื่อนห้ามติดตามรำคาญบ้านนี้ลูกสี่ไม่มีนโยบายให้ผัวติดตามเมียขอเวลาแรดในโลกโซเชียลบ้างแฮชแท็กโปรดเข้าใจมีแค่ไลน์ไว้คุยกันนอกนั้นเมียขอโสดแบบหมดมีผัวแล้วอีกท่านบอกว่าลบผัวบล็อกผัวทุกวันและอยู่ด้วยกันทุกวันไม่ใช่เรื่องแปลกอีกท่านบอกว่าคือปกติมากเพราะฉันบล็อกทุกคนที่บ้านทั้งลูกและสามีอีกท่านบอกว่านี่กดบล็อกผัวตั้งแต่รู้ว่ามันสมัครเฟซละอีกท่านบอกว่าเราเคยคิดนะถ้าแบบเราเป็นคนดังอะแล้วแบบคุยกับแฟนเธอช่วงนี้กระแสเราตกอะเราลอง unfollow กันไหมฮ่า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 แล้วทุกคนก็มาสนใจเราก็หัวเราะกับแฟนสองคนแล้วก็ฟอลกันใหม่น่าคิดนะคนสนใจเท่ากับเป็นข่าวเท่ากับได้งานเฮ้ยน่าคิดอยู่นะฮ่าฮ่าฮ่าอีกท่านบอกว่าเวลาทะเลาะกับผัวก็ unfriend ผัวเหมือนกันอีกท่านบอกว่าเขา unfollow กันนานแล้วไหมอีกท่านบอกว่าปกติมากกูบล็อกทุกการติดต่อผัวอีกท่านบอกว่าบล็อกหมดค่ะทั้งผัวทั้งที่บ้านญาติพี่น้องคนในหมู่บ้านเป็นต้นงานนี้จะเป็นเพราะสาเหตุอะไรนั้นคงต้องรอให้หนุ่มออยและภรรยาออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วยตัวเองแล้วล่ะครับว่าสรุปแล้วคู่นี้ขาเตียงหักจริงหรือไม่ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ